เฮ้ยโยก็สวัสดีครับทุกคนก็ก็เดินทางมาถึงตอนที่แปดแล้วนะครับ ก็ อยากดูแบบรวมตอนไหมหรือว่าอยากแบบดูตอนที่เท่าไหร่หรือว่าอยากดูเรื่องไหนก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ โอเคมาเริ่มกันเลย พาพาพา พวกเรา สุดยอดพวกเราได้ที่หนึ่งแล้วครับ คุณสามารถปกป้องคริสตัลได้สำเร็จ Quest limited ได้ที่หนึ่งจากหอคอยทั้งหมดเสร็จสมบูรณ์ ว่าแล้ว มันยังยากเกินไปสำหรับตอนนี้สินะ quest ต่อเนื่องสังหารซอมบี้ด้วยตัวคนเดียว ห้าร้อยหกสิบทับหนึ่งพัน เกมที่สุดลงแล้ว คุณพี่ support เทพมากเลยครับขอบคุณจริงๆ ไว้รอแข็งแกร่งขึ้นกว่านี้ค่อยมาเคลียร์ใหม่ ขอบคุณที่แบกนะเก่งมากกล้ามากขอบคุณครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้เคลียร์ quest เดิมอีกไหม ผมเชื่อใจพี่อยู่แล้วถึงจะเมินผมก็เถอะ ขอให้พวกเราได้อยู่ทีมเดียวกันอีกนะครับ เหลือเชื่อ ทั้งหมดนี้เป็นฝีมือของ player support จริงดิ ที่สำคัญเขาเลเวลต่ำกว่าเราด้วยซ้ำ หรือว่าจะเป็น bug ถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะครับ player ในทีมมาจากเกม ออกไปรับของรางวัลเลยดีกว่า คุณซองจีฮัน ดาบดอกเหมยอะเนาะ รู้จักผมด้วยเหรอครับ จำได้ว่าพวกเราไม่เคยเจอกันเลยนะ ต้องชวนเขาให้ได้ จากศักยภาพที่เขาแสดงให้เห็นในสองแบบที่ผ่านมา มันก็ชัดเจนพอแล้วว่า Divergent ต้องการคนแบบนี้ ในฐานะคนของ Divergent ฉันอิมกาอิมกายอง ต้องชวนเขามาอยู่กิลเราให้ได้ ขอเบอร์โทรได้ไหมคะ <laughs> เอ๊ะ ว่าไงนะ คือคือคือว่ามันไม่ใช่อย่างที่คิดนะ อธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับกิลขอเบอร์ติดต่อเพื่อเซ็นสัญญาเข้ากิลขอเบอร์ผู้ชายที่เพิ่งเคยเจอกันครั้งแรก เราข้ามขั้นตอนทั้งหมดเลยเหรอ ฉันเป็นสมาชิกกิลด์ไดเวอร์เจนต์ ฉันอยากจะเสนอ โทษทีนะ ผมจำเบอร์ถือผมจำเบอร์มือถือของตัวเองไม่ได้ <laughs> ฮะ ไว้ผมมาบอกตอนที่เจอกันครั้งหน้าก็แล้วกัน ขอตัวก่อนนะ player ในทีมออกจากเกม จำเบอร์โทรของตัวเองไม่ได้เนี่ยนะ หรือว่า นี่เรากำลังโดนปฏิเสธทางอ้อมอยู่เหรอเนี่ย พอมาคิดๆดูแล้ว ที่ผ่านมาเราใช้แต่เบอร์ของอเมริกามาตลอดเลย จำเบอร์เกาหลีไม่ได้ซะแล้ว จู่ๆจะให้ไปถามเบอร์มือถือตัวเองกับคนอื่นมันก็ยังไงยังไงอยู่ หึจะว่าไปแล้ว ข้อเสนอเข้ากิล มัวแต่คิดเรื่องอื่น จนลืมไปเลยแฮะ ที่จริงแล้วเราควรจะขอเบอร์ของเธอไว้ก่อน แต่ช่างเถอะ เพราะตอนนี้ยังไม่จำเป็นต้องเข้ากิลหรอก หน้าต่าง status สิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้คือรางวัลที่ได้มาก คือรางวัลที่ได้มา อ๋อ เขาน่าจะแปลผิดนะ โอเค ไหนดูซิ เลเวลเพิ่มเป็นสอง ได้ จี พี มาพันห้า ที่สำคัญพลังศักดิ์สิทธิ์ ได้พลังศักดิ์สิทธิ์มาด้วย แค่นี้ก็คุ้มแล้ว แค่ หนึ่งพันห้า จี พี ซื้ออะไรไม่ได้เลยแฮะ อุตส่าห์ย้อนเวลากลับมาปีสองพันยี่สิบทั้งที ยังเจอของแพงขนาดนี้เลย กลับบ้านไปไล่ค่ะ กลับบ้านไปไล่ไล่ขาไล่หาของที่พี่ทิ้งไว้ดีกว่ามั้ง ปิดประตู ฮะ มนุษย์ทุกคนย่อมมีช่วงเวลาที่ตัวเองนึกเสียใจที่สุด ชีวิตก่อนผมมีเรื่องที่ทำให้เสียใจหลายเรื่อง และ และ หรือว่า แต่สิ่งที่ทำให้ผมเสียใจมากที่สุดในชีวิต คือเรื่องที่ผมไม่ ไม่อาจปกป้องเธอได้ โห ตื่นเช้าได้ด้วยแฮะ ส่างเมาแล้วเหรอคะ ถ้ามีโอกาสได้เจอกันอีกผมมีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยากจะบอกเธอ ไม่เป็นไรค่ะ เธอเป็นเด็กที่เข้มแข็งจริงเซฮา ใช่หนูว่าเก่งอยู่แล้ว เพราะงั้นหนูจะเป็นคนดูแลคุณอาเองนะคะ ขอบคุณนะที่ทำเพื่อฉันมาตลอด แล้วก็ ไม่ต้องเศร้าไปนะ เชื่อใจหนูได้เลยค่ะคุณอา ขอโทษนะที่ฉันปกป้องเธอไม่ได้ ไม่ ฉันรู้มันอาจจะฟังดูน่าอาย เฮ้ ทำไมถึงเงียบแบบนั้นล่ะ แต่ว่าฉัน รีบๆไปอาบน้ำก่อนสิคะ ฉันคิดถึงเธอเหลือเกิน คุณอา เซีย ผมเสียครอบครัวไปตั้งแต่ยังเป็นเด็ก ตอนนี้ทั้งบ้านก็เหลือแค่เราสองคนแล้วสินะ <laughs> เธอคือคนในครอบครัวเพียงคนเดียวของผม แล้วก็เป็นคนที่ผมรักมากที่สุด ยุนเซียหึ หมอนั่นโทรหาเธอบ้างไหม ก่อนนี้ก็โทรมาค่ะ แต่ว่าแต่อะไรเขาบอกว่าเขากำลังมีความรัก ที่พ่อจะบอกก็มีแค่นี้แหละ หมายความว่าไงครับพ่อ ตกหลุมรักคนคนหนึ่งเนี่ยครับเสียสติไปแล้วไง ลูกไม่จำเป็นต้องเข้าใจก็ได้ แล้วจะอยู่ทำไมครับ พ่อจะทิ้งประเทศทิ้งหนูไปง่ายๆแบบนี้หรอ อืม นั่นสิเธอต้องขอให้พ่อทำแล้วเธอยอมแล้วเธอจะยอมรับฉันเป็นแฟน แล้วพ่อก็ยอมรับเงื่อนไขบ้าแบบนั้นด้วยหรือไง พ่อต้องวางแล้ว ไอ้เศษสวะเอ้ย แต่มันก็เป็นคนสันดานเสียนั้นมาตลอด สวะและความรับผิดชอบ ยอมทิ้งประเทศทิ้งครอบครัวเพราะผู้หญิงเนี่ยนะเธออาที่ไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเลยเดี๋ยวเธอต้องมาทรมานก็เพราะแก คุณอาเราแต่ว่าเราเป็นคนของอาใช่ไหมชิบหายละ <laughs> เออ โทษทีนะเซอา พอที่อาของขึ้นไปหน่อยอ่ะ <laughs> อาทนไม่ไหว เราทำเกินไปไหมนะ เพราะยังไงหมอนั่นก็เป็นพ่อของเธออยู่ดี ทำไมถึงอาถึงรีบทำลายเร็วนักล่ะคะ ตุ่ม <laughs> หนูยังไม่ได้เป็นคนลงมือเลย <laughs> ไม่ต้องห่วงนะคุณอา หนูโอเค เซอาเป็นแบบนี้มาตลอด ตอนที่แม่ของเธอจากไป หรือแม้แต่ตอนที่โดนพ่อทิ้ง เธอยังพยายามหัวเราะร่าเริงมาตลอด เพราะเธอเป็นห่วงเรา กลัวว่าเราจะเป็นกังวล แต่ว่า เธอไม่จำเป็นต้องฝืนตัวเองอีกแล้ว เพราะต่อจากนี้ หลานโตขึ้นเยอะเลยนะเซีย ขอบคุณที่คอยดูแลฉันมาตลอด เอ๊ะ ไม่เป็นไรค่ะ ฉันจะปกป้องเธอเอง เลิกฝืนตัวเองได้แล้วนะ ค่ะ ขอบคุณนะ คุณอา แต่ว่า หึ เหม็นเหงื่อ <laughs> อ่ะ โซย่านกับนามกิลไดเวอร์เจน อุ๊ฟ <laughs> อยากขำก็ขำไปเถอะค่ะคุณหนู ไม่ไม่ไม่อุ๊บโทษที เลิกฝืนเถอะ <laughs> โทษทีนะกายอง บอกนั่นเป็นคนตลกชะมัด เขาก้าวเสร็จอิมกายองเลยเหรอเนี่ย จะเบอร์ตัวเองไม่ได้แบบข้ออ้างที่ตลกชะมัด ไม่ใช่ว่าได้นะคะฉันไม่อะไรให้น่าจดจำสำหรับเพศตรงข้ามฉันไม่สวยเหมือนกับคุณหนูแถมยังดูเหมือนผู้ชายมากกว่าผู้หญิงด้วย จริงจังอีกแก เธอรู้ตัวหรือไงว่าตัวเองป๊อปแค่ไหน โหดูนั่นสิดาบตรงเหมยแกยอมชวนเธอไปเดทดีไหม อย่างแกเนี่ยนะแต่เธอปฏิเสธแน่นอนคือไปพูดแบบนี้ในที่สาธารณะแล้วก็ เธอโดนด่าแน่ <laughs> อ่าที่ทำให้ฉันรู้สึกผ่อนคลายทุกครั้งที่มาจริงๆ คุณหนูมีแผนจะจ้างซองจีอานไหมคะแน่นอนไม่ว่ายังไงฉันก็จะเอาเขามาเข้ากิลให้ไดเวอร์เจนให้ได้ แต่แกเล่นใหญ่เลยแถมยังบอกให้ฉันทำทุกวิธีได้เลยนะ รู้สึกเหมือนโดนกดดันแล้วสิ ฉันแค่คิดแบบนั้นค่ะซองจีอานมีพรสวรรค์มากเขาจะเป็นต้องเขาจำเป็นต่อกิลของเรา หืม อะไรกันทำไมวันนี้ถึงมี player มาเปิดไลฟ์สดด้วยล่ะฉันจำได้ว่าวันนี้แมตช์สำคัญวันนี้ไม่มีแมตช์สำคัญไม่ใช่หรอคุณหนูยังไม่เลิกดูไลฟ์แบบนี้อีกหรอคะ หมายความว่าไงไลฟ์แบบนี้มาไลฟ์สดอย่างเป็นทางการนะหรอคะเอะ คุณหนูนั่นมันมีอะไร ซองจีฮาน เซฮาเริ่มไลฟ์หรือยัง เริ่มแล้วค่ะมันขึ้นไลฟ์ในมือถือของหนูแล้วทำไมคุณหนูถึงชอบเข้าดูช่อง stream เสียงท้ายนี่นักล่ะคะแน่นอนไม่ใช่ประเด็นละมั้งดูนั่นซะก่อน บอกว่าตัวเองเป็นน้องเขยราชาดาบ เซฮาถอยไปนิดนึงสิได้ค่ะ เออคนคอมเมนต์ด่าเพียบเลย นี่เขาคิดจะทำอะไร เอ้าพังเฉย โห โห คุณได้รับพอยค่าความสำเร็จ <laughs> รู้สึกดีใช่ไหม ต่อเลยแล้วกัน คุณได้รับพอยค่าความสำเร็จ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 โอ้ได้พอยเยอะมาก ได้เวลาพูดเรื่องการโอนสัญชาติของไอ้คนทรยศราชาดาบแห่งซวยนั่นแล้ว Battle Look Battle Tube คือระบบ stream ของ Battle dot net เป็นแพลตฟอร์มที่ผูกขาดกับตลาดทางอินเทอร์เน็ตทั่วโลก มันคือส่วนหนึ่งของ Battle dot net ได้วิวเขายอดคนติดตามที่ทำให้ point ความสำเร็จเพิ่มขึ้นทุกครั้งที่ผ่านเงื่อนไข สำหรับซองจีฮาและชื่อเสียงในฐานะน้องเขยราชาดาบ เป็นโอกาสที่เหมาะที่สุดที่จะเก็บรางวัลทั้งหมดจาก quest ของ Battle Battle Tube อ่า ข้อเสนอทั่วไปคุณผ่านเงื่อนไขรวบรวมผู้เข้าชมหนึ่งข้อเสนอทั่วไปคุณผ่านเงื่อนไขได้รับ หนึ่งแสน dislike เขาทำลายได้ด้วยมือเปล่าเหรอเนี่ยแล้วต้องทำให้คนมากด dislike กันสุดท้ายก็ได้ใช้ประโยชน์จากไอ้โง่เซซินจนได้ ถ้าราชาดาบบอกผมจะไม่อยากกลับเกาหลีแกจะรับผิดชอบยังไง แล้วก็ดาบห้อยสีดำ ก็แฟนคลับของราชาดาบสินะ ไอ้พวกบ้าที่ทำให้เซียต้องตาย มันมีคนกลุ่มหนึ่งที่คลั่งไคล้ยุนเซจุนจัดๆแต่พอเวลาผ่านไปเขาชอบก็ได้เปลี่ยนเป็นความเกลียดชัง จนเขามาเริ่มมุ่งเป้าที่สายเลือดเพียงคนเดียวของราชาดาบยุนเซอา ที่ราชาดาบทอดทิ้งประเทศเราไปเพราะบาปที่ลูกสาวก่อไว้ เพื่อให้เขายอมกลับประเทศเขาเซอาจะต้องตายฆ่าเธอซะ สุดท้ายเธอก็ ตาย เออ ในเมื่อพวกมันอยากหาที่ระบายลมณ์นักแล้วก็ฟังให้ดี ฉันยังเป็นเป้าหมายให้พวกแกเอง ไอ้ห่าเอ้ยอยู่เดี๋ยวนี้นะเฟ้ย หมอนั่นบอกให้ฟังแต่ได้มาทำลายดาบต่ออย่างอย่างปั่นเลยวะ อิโตะเรียวเฮจะไม่กลับมาอีกแล้ว แล้วไงก็แค่ดับบอนส์ดีเห็นเขาสะดาจะได้นั้นยังบอกแค่ดับบอนส์อีกหรอ เรื่องรูปปั้นดาบฉันไม่สนหรอกแต่พวกแฟนคลับนั้นข้างจนระเบิดข้างจนระเบิดแล้วมั้ง ลองฟังเสียงบันทึกการสนทนาของเขาเอง นี่เสียงตอนที่เรียนสอนลูกสาวเรื่องการโอนสัญชาติพ่อค้าเกิดอะไรขึ้น ทำไมจู่ๆถึงไปแบบนั้นฉันหลงรักผู้หญิงคนหนึ่งฮะ ทั้งหมดนี้ที่ฉันทำก็เพื่อเธอไอ้สารเลวนั่น แล้วพ่อยังทิ้งหนูไปด้วยเหรอคะ อะไรวะเรื่องจริงเหรอเนี่ย ช่องฉันเริ่มเงียบกันหมดแล้วว่ะอืม มันคือสิ่งที่เธอขอฉันทำเพื่อยอมรับฉันเป็นแฟน ถ้าเป็นเรื่อง แต่งงานคงห้ามกันไม่ได้มั้งไม่เชื่อว่าต้องเป็นการตัดต่อแน่นอนตัดต่อบ้านไอ้นี่ไอ้พวกฝ่าย <laughs> นักเรียนคีย์บอร์ด สวัสดีครับทุกคนฉันเป็นลูกสาวของราชดายุนเซอา นางฟ้าฉันฉันเองก็ตกใจกับเรื่องที่ยินเหมือนกันแต่ฉันแต่เรื่องที่ฉันอยากจะบอกทุกคนก็คือ พ่อบอกเอาไว้ว่าจะยกราชวังดาบให้กับฉันตอนน่าช้าเรื่องพ่อของดูแค่อย่างไงได้เยอะแล้วเอาเงินไปซื้อพ่อคนใหม่แม่งเลย <laughs> แต่ว่า ฉันไม่สามารถรับมรดกจากคนที่ทิ้งครอบครัวกับทิ้งประเทศตัวเองได้แบบนั้นหรอก เพราะงั้นฉันแล้วฉันตัดสินใจแล้วว่าจะบริจาคราชวังดาบนี้ไปให้เป็นสมบัติของประเทศชาติ ฉันหวังว่าการบริจาคครั้งนี้จะเป็นเงินทุนให้กับ ผลประโยชน์ให้ player ของประเทศเกาหลีได้นะคะ ส่วนรายละเอียดที่เหลือฉันว่าฉันจะมาอธิบายวันหลัง สามสิบนาทีแล้วให้จะบริจาคบ้านเหรอ เมาวะเนี่ยเจอเสียอ่ะแล้วทำไมเราต้องบริจาคสมบัติทุกอย่างที่มีด้วยล่ะคะ ตอนนี้ฉันมีสติดี ตอนเราเองก็ไม่แน่ใจว่าจะกล่อมเธอได้ไหมเรื่องแบบนี้ใครจะไปยอมรับง่ายๆกันล่ะ เตือนนี้ที่หลายคนทุ่มเทชีวิตก็ยังหาซื้อได้แต่เอาไปบริจาคฟรีๆแต่เราจะไม่ต้องทำเพื่อตัวของเธอเองเพราะจากคิวซีนทำลายประเทศเกาหลีในฐานะตัวแทนของญี่ปุ่น ความโกรธของเกาหลีจะจะพุ่งสูงจนเกินควบคุมไม่ได้ทางรัฐบาลก็ไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้และได้ทำการในประเทศยุนเซจินสุดท้ายเซอาก็เลยที่ก็เลยที่ยืนในเกาหลี เธอไม่สามารถต้านทานพวกแฟนคลับของราชาดาบได้ จนเธอต้องจบชีวิตลงเพราะงั้นเราถึงได้ยอมยกผลประโยชน์ให้กับประเทศเพื่อบรรเทาความโกรธแล้วก็เพื่อความปลอดภัยของเซอา เอ๊ะในสายตาของเซอาแล้วเป็นแค่คุณอาจอมขี้เมาไม่มีงานทำ แต่จะให้บอกว่ามาจากอนาคตก็คงไม่ได้ ก็ได้ค่ะฮะ เซอาเธอแน่ใจแล้วใช่ไหม หนูอุตส่าห์ตอบตกลงแล้วทำไมอาต้องทำเสียงแบบนั้นด้วยอ่ะอาก็ว่ามันเป็นคำแนะนำที่ดูแปลกๆนะ แต่อาไม่ใช่คนแรกผลหรอกนะที่แนะนำแบบนั้นมันต้องมีอะไรอยู่แน่ และที่สำคัญที่สุดหนูไม่ได้เห็นอาในมุมนี้นานแล้วด้วย อาดูมั่นใจมากขึ้นเลยนะคะ นิสัยแบบนี้ได้มาจากแม่เต็มๆเลยสินะ เป็นเด็กที่เหลือเชื่อจริงๆ ผมขอพูดในฐานะครอบครัวราชดาคุณหนูเซอากำลังถูกหมอนั่นหลอกแล้วครับซองจีฮานเป็นน้องเขยราชดาจริงหรือเปล่าไม่รู้ บางทีอาจจะเป็นสายลับของญี่ปุ่นก็ได้ เยี่ยมพวกแกอย่าคิดยังไงช่างสิเที่มาระบายลมที่ใช้เต็มที่คือแบบนี้พวกแฟนคลับโง่ๆนั่นก็จะได้สนใจเซอา แต่อย่า แต่อย่าตีงูทั้งทีต้องตีให้ตายยุนเซจิน ที่จริงแล้วฉันคิดว่าแบบนี้มันก็ดีเหมือนกันนะ พูดอะไรของเขาน่ะเขาอาจจะอ้างว่าเป็นเพราะผู้หญิงแต่คนใกล้ตัวเขาต่างก็รู้ความจริงดีคุณอา นี่มันไม่ได้อยู่ในบทนะคะแกมันไร้น้ำยา เฮ้ยเอาจริงดิมาถูกกลางก่อนกล้าดีไงวะ คิดว่าพวกเราไม่รู้หรือไงว่าที่แกต้องหนีไปญี่ปุ่นเพราะแกรู้ว่าก็อยู่เกาหลีต่อไม่มีทางรอดแน่ ขอให้แกมีชีวิตที่ดีในญี่ปุ่นนะเพราะอีกไม่นานเราคงได้เจอกันแล้วพอถึงตอนนั้นฉันจะเป็นคนขยี้แกให้แหลกคามือ โอ้ลืมให้เตรียมสุขิตได้เลย ขอซับอิงได้ไหม ดูเหมือนคนเกาหลีชอบทะเลาะกันเองเลยนะ เห็นพวกนั้นอิจฉาทีไรรู้สึกดีทีไปคอมเมนต์ในประเทศตัวเองไปไอ้พวกโง่ เหมือนมันด่ากันแซ่บมาก อยากเห็นแมตช์เกาหลีประเทศญี่ปุ่นเร็วจังเลยวะ อืม ทำแบบนั้นมันไม่เกินไปหน่อยเหรอคะ ตอนนี้ทั้งเกาหลีทั้งญี่ปุ่นเริ่มหัวเสียหลายคนแล้ว ไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องไปอ่านหรอกยิ่งดูก็ยิ่งเครียดเปล่าๆว่าแต่คุณอาดูเปลี่ยนไปเยอะเลยนะคะ แต่ว่าเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยอะ จะรู้สึกแบบนั้นก็ไม่แปลกหรอกหลังจากตายแล้วได้กลับชาติมาเกิดอีกเราจะให้ตัวทำตัวเหมือนเดิมได้ไง ดูเหมือนว่าเธอจะเห็นว่าฉันไม่แค่จองขึ้นมาจริงๆสินะ เอ๊ะทำไมต้องเอาเรื่องนั้นมาพูดด้วยล่ะ ถึงจะจริงก็เหอะ หืมใครน่ะ หืมเซอร์ไพรส์เนี่ยไม่คิดว่าพวกนั้นจะมาเร็วขนาดนี้จะบอกนะว่า คนพวกนั้นจะมากระทืบอาไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นไม่มีทางเกิดขึ้นหรอกเอาล่ะได้เวลาหาเงินแล้ว โตเกียวญี่ปุ่น หลังจากราชาดาบเปลี่ยนสัญชาติดูเหมือนจะให้ความสัมพันธ์ระหว่างญี่ปุ่นกับเกาหลีจะหนักขึ้นเรื่อยๆ ก็น่าแปลกใจเท่าไหร่เพราะพวกเขาเสียผู้ใหญ่ที่เก่งที่สุดไปแล้ว คนจากทางพวกเขาบอกว่าทั้งหมดนี้เป็นเพราะผู้หญิงจนบางคนเริ่มสงสัยว่าผู้หญิงคนนั้นสวยขนาดไหน นั่นสิที่ทำให้น้องเสยน้องเขยของคุณริวเฮส่งคำท้าทายมาด้วยแต่ที่ว่าราชาดาบจะตอบโต้ยังไง แต่เป็นไปตามคาดแหละเพราะน้องเขยราชาดาบตัวนี้ได้เป็นตัวแทนของความโกรธของคนเกาหลี คุณกังวลเหรอคะ โทษทีผมทำให้คุณตื่นหรอไม่เป็นไรค่ะ ฉันรู้สึกอิ่มอกอิ่มใจจะไม่จำเป็นต้องนอนเลย แต่อินฉันกลัวว่าตอนนี้คุณจะลำบากใจมากเกินไป ซิซิรุ คุณไม่จำเป็นต้องเรียกผมว่าเซจินก็ได้ ผมเปลี่ยนชื่อเพื่อคุณแล้วนะ ตอนนี้ผมคืออิโตะริวเฮไม่ใช่ค่ะ คุณคือยุนเซจิน พระเอกอันดับหนึ่งของประเทศเกาหลีราชดายุนเซจิน ซิซิรุ มันคือความจริง ฉันรักคุณนะ เอ้ย ยุนเซจินที่รักของฉัน โอ้ ยินดีต้อนรับครับ อ่า ผมขอรบกวนหน่อยนะ คุณซอมดูเหมือนคุณจะรู้นะว่าผมจะมา ไม่หรอกครับ ผมแค่รู้ว่าถ้าเรื่องมันบานปลายรัฐบาลต้องส่งมาแก้สถานการณ์ ผู้จัดการแผนกปาร์คยุนซิก รัฐบาลเกาหลีใต้ผู้จัดการหน่วยแบทเทิลเน็ตปาร์คยุนซิก หลังจากที่เซจินจากไปพวกเขาก็เลิกส่งคนมาที่นี่ทันที เชิญเข้ามาก่อนครับ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ คุณเซอา แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่มีใครใส่ใจพวกเราไปมากกว่าเขาอีกแล้ว สวัสดีค่ะคุณผู้จัดการ เอาล่ะ ได้เวลาเริ่มแผนการแล้ว ฉันจะเอาทุกอย่างที่ฉันต้องการมาให้ได้ คลิปของคุณอาจจะดูรุนแรงไปบ้างแต่ก็เป็นโชว์ที่สนุกดีนะครับ โชคดีที่ทางรัฐบาลเริ่มรับความจริงได้นิดหน่อยแล้ว พวกนั้นบอกว่าพวกเราคงพาราชาดาบกลับมาไม่ได้อีกแล้ว อย่างน้อยก็รู้ตัวกันสักที แต่ถึงอย่างนั้นเราจะเปิดเผยคลิปออกมาตอนนี้ก็คงไม่ได้หรอก เพราะอีกไม่นานศึกการแข่งขันระหว่างเกาหลีกับญี่ปุ่นก็จะเริ่มขึ้นแล้ว ผมว่าเราเลิกพูดอ้อมค้อมแล้วมาเข้าประเด็นกันเลยดีกว่า คุณมาที่นี่เพราะเรื่องที่เราจะโดเนท ราชวังดาบใช่ไหมล่ะครับ แต่บอกไว้ก่อนนะครับที่พวกคุณรับบริจาคมันหมายถึงพวกคุณยอมรับว่าราชาดาบจะไม่กลับมาแล้ว ว่าราชาดาบจะไม่กลับมาที่เกาหลีอีกแล้ว เขาเมินสถานการณ์ได้เฉียบขาดมาก เขาคือจองที่มาเมื่อตอนนั้นจริงดิ ถ้าจำได้เขาเป็นพวกขี้เหล้าว่างงานแถมยังบ้าพนันอีก เอิ่มก็จริงอย่างที่คุณพูดครับ เราล้มเลิกความคิดที่จะเรื่องพยายามพาตัวราชาดาบกลับมาแล้วก็จริง แต่เราก็อยากจะแนะนำว่าให้ทำการขาย ฝากภายใต้ชื่อของรัฐบาลน่าจะดีกว่าการบริจาคนะครับ การขายฝากพื้นที่นี้คือการเปลี่ยนแปลงเจ้าของเพื่อบริหารองค์กรหรือธุรกิจแทน ฉลาดกว่าที่คิดคงต้องให้ คงต้องให้จัดการแทนจนกว่าเจ้าของเดิมจะกลับมาสินะ นี่ก็หมายความว่า หากราชาดาบกลับมาพวกคุณจะส่งราชวังดาบคืนให้เขาหรอใช่ครับ อีกอย่าง ว่าคุณจะมีสิทธิ์ในการอยู่ในราชวังดาบต่อจนกว่าราชาดาบจะกลับมาด้วยนะครับ เงื่อนไขนี้ผมว่าต่างฝ่ายต่างได้แฟร์จริงนะจริงๆนะครับอ่าผมว่า ต่างฝ่ายต่างได้แฟร์ดีนะครับอืม ช่วยอ่านรายละเอียดก่อนทำข้อตกลงกับเราด้วยนะครับคุณซอง พวกเขาทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากซะแล้วสิ แต่ยังไงเราก็ตั้งใจบริจาคตึกนี้อยู่แล้วในเมื่อพวกเขาเป็นฝ่ายเสนอมาเองมันก็เข้าทางเราเลย ผมเข้าใจแล้วแต่ก่อนที่จะเซ็นสัญญาเราไม่เรื่องจะขอให้คุณช่วยถ้าให้ผมช่วยเรื่องอะไรครับ เรื่องที่ผมจะขอก็คือ สตรีมเมอร์ประกายสีทองกำลังทำการไลฟ์สดพี่เบียว โหลโคตรจะเรียกร้องเลย <laughs> ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องประกายสีทอง วันนี้เราจะได้กลับมาณโคลอสเซียมแห่งเลือดและเนื้อ กับสตรีมเมอร์ผู้แหวกว่ายในมหาสมุทรพร้อมรอยยิ้มอันทรงเสน่ห์ อัศวินแห่งแสงประกายสีทองมาแล้วครับ สวัสดีเจ้าแสงทองผมรอพี่เบลนานแล้วนะ <laughs> คอมเมนต์แม่ง ไล่จบท่อ player บอลให้หมดแบบเลยพี่ชายสุดยอดเกมยังไม่ทันเริ่มก็ได้ donate แล้ว ผมขอมอบท่าเต้นสุดฮิตตลอดกาลเพื่อเป็นการขอบคุณอย่างใจจริงเอ้ยจะอ้วก ไอเบียวอีกแล้วแม่งเอ้ยฉันอุตส่าห์สวดมนต์อ้อนวอนต่อพระเจ้าทุกวันขอให้มันถูกรถชนตายทำไมมันยังไม่ตายสักทีวะ สตรีมเมอร์ประกายสีทองเขาคือสตรีมเมอร์หน้าหล่อที่มาเพราะความบันเทิง เขายังเป็นที่รู้จักในดีในฐานะจอมโยนเกมเพราะที่จริงแล้วเขาควรจะหลีกระดับโก แต่เขาเลือกที่โยนเกมเพื่อระดับลงมาอยู่ระดับบอน เพื่อต้องการสร้างคอนเทนต์ที่มีชื่อว่านักผจญใจนักผจญภัยสมุทร เขาไม่สนเกมแม้แต่น้อยเพราะทุกอย่างที่เขาทำก็เพื่อความบันเทิงเท่านั้น เป็นสายโยนเกมที่โคตรเกรียน ว่าไงน้องปานงงกันไหมทำไมห้องของวางสมุทรถึงมีมนุษย์อาศัยอยู่ด้วย ถึงจะลงมาระดับบอนเกียร์ที่เขาใส่กับค่าสไตล์ก็ยังเป็นระดับโกอยู่ดี เขาชอบการบูลลี่เหมือนกับพวกเสมอที่ชอบไล่เก็บเกียร์ที่อ่อนแอเขาไม่เอาหน้าผมไม่ได้ร้ายขนาดนั้นสักหน่อยเองร้ายขนาดนี้ไหมเอ๊ะแต่มาเจอไอ้หานี่ซะได้ เอาเป็นว่าเลิกพาไปสาระแล้วมาเริ่มออกล่าเหยื่อแรกเลยแล้วกันเรามาหา player ที่จะมาเป็นอ่ะดูนั่นซะก่อน คนนั้นมันตัวสร้างคอนเทนต์ชั้นเลิศ นั่นมันจีฮานไอเวซองจีฮานมาแต่สนใจไอเทมก็หรอลาก่อน คุณซองจีฮาน ขออนุญาตสัมภาษณ์คุณได้ไหมครับใครวะเนี่ยนอกจากราชาดาบผู้ทำลายอนุสาวรีย์ดาบไขว้ player ที่แข็งแกร่งที่สุดของระดับบรอนซ์เพื่อรับการขนานจากหลายชื่อหลายผู้คน จากหลายชื่อหลาย หลายชื่อจากผู้คนทั่วเกาหลีเลยนะครับ สตรีมเมอร์ของ Battle Tube สินะน่ารำคาญใช่ไหม แต่จะว่าไปแล้วยังมี quest ของ Battle Tube ที่ยังทำไม่สำเร็จอยู่ด้วยเนี่ย งั้นก็เริ่มจากเพิ่มยอดวิวสักหน่อยก็น่าจะดีกว่า ว้าวทุกคน ผมโดนเมินด้วยอ่ะ ต้องเป็นราชาดาบนั้นถึงจะเสวนากับท่านผู้นั้นได้ จริงดิ ไม่ดูเหมือนว่าซองยีฮานจะไลฟ์สดเหมือนกันนะ เอ้ยจริงด้วยแต่ยักษ์ไลฟ์ขึ้นมาแล้ว เข้าดูเขาดีกว่า เฮ้ยเขาไลฟ์สดเหมือนกันงั้นเหรอ สวยแล้ว ตอนนี้ก็เหมือนกำลังกำลังโปรโมทให้หมอนี่อะดิ ต้องรีบทำคอนเทนต์ก่อนที่จะโดนแย่งยอดวิวไปหมด ราชาดาราชาดาบที่รักให้สองทำการส่ง quest ของรางวัลให้กับกำจัดซองจีฮานและส่งเขาไปยังอันดับสุดท้ายของรางวัล สองพัน จี พี ว่าไงนะ หนึ่ง จี พี ได้ประมาณหนึ่งดอลลาร์นี่ก็เท่ากับได้ สองพัน ดอลลาร์ดิ quest ของใครเนี่ย พวกนี้คือแฟนของราชาดาบงั้นเหรอ ของรางวัลกำลังเพิ่มขึ้น ของรางวัลกำลังเพิ่มขึ้น ก็พอรู้หรอกว่าพวกนี้เกี่ยวกับซองจีฮานแต่จะไม่คิด แต่ไม่คิดว่าจะขนาดนี้ เดี๋ยวนะ นี่มัน การจากซองจีฮานแล้วส่งเขาไปยังอันดับสุดท้าย สามหมื่นหนึ่ง จี พี เกิน สามหมื่นจะถึง จีหมื่นแล้วถ้าพันนี้คงถึง ห้าหมื่น จี พี ได้เลย เพถูกอัญเชิญเขาทุกคนเกมได้เริ่มขึ้นแล้วก็จัดซองจีฮานแล้วส่งเขายังอันดับสุดท้ายของรางวัล สี่หมื่นสอง จี พี ไม่ ทีนี้ก็จะถึง ห้าสิบเค อยู่แล้วเชียว ข้าประกาศสีทองจะทำให้ความปรารถนาของท่านเป็นจริงให้จงได้ ไอ้นี่มันได้เงินจำยัวได้ขนาดนี้แล้ววะ คุณคุณจีฮานขอต้อนรับสู่ความสิ้นหวังครับ จากนี้ไปประกาศสีทอง เดินผู้ลงทัน ชาร์จ skill เปิดใช้ ระหว่างเปิดใช้งานพีจะเคลื่อนตัวด้วยความเร็วสูงสุด และส่งคุณไปยังโลกหน้าเอง เอ๊ะ เป็นดาบที่สวยงามและทนทานจริง เซตเครื่องครัวไม้เนื้อแป้ง ลิลิกต่างโลกอุปกรณ์ จากต่างดาวที่ใช้สำหรับปรุง พวกนอกรีด ฮะ เออ พวกนอกรีดจริง หาก หาก อะไร หากใช้ร่วมกับมัน หากใช้ร่วมกับมีดทำครัวคุณจะสามารถใช้พลังแท้จริงของมันได้ นี่ขนาดฉันหวดเต็มแรงแล้วนะ ดูเหมือนว่า ฉันควรตอบแทนนายที่มันเป็นเหยื่อรายแรกด้วยการฟันสินะ อ่า อะไรนะ ปานดาบงั้นเหรอจริงดิ แล้วดาบบอลใช้ปานดาบได้ด้วย แต่เห็นนั้นมันเพลิงขาวที่เป็นพลังศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวนะ หมอนั่นเป็น support เหรอ บ้านไหนเป็น support จริงดิ เออ ใช้เครื่องครัวมีดทำครัว หากใช้ร่วมกับไม้น้ำแป้ง คุณจะสามารถใช้พลังแท้จริงของมันได้ ว่าแต่อาวุธพวกนั้นว่าอะไรฟะ แต่จะไปเราก็ไม่ได้ทำอาหารนานแล้วแฮะ